สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาดู preamp รุ่นรากหญ้ากันนะ อันนี้ผมตั้งเป็นสัญญาณ full range นะครับผมก็คือไม่ได้ตัดความถี่ใดทิ้งเลยนะครับนะ ลองฟังเสียงกันดูก่อนนะครับ อันนี้ sub ยังไม่ได้เปิดนะ นะครับ เนี่ย ลูกค้าจะเห็นว่าตัวหน้าดอกมันดิ้นเยอะนะครับผม โดย sound ส่วนตัวของมันแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือจะดิ้นเยอะ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรา อยากที่จะตัดความถี่ออกนะครับ ก็คือมาตัดที่ power ให้เป็น high pass ก็ได้นะครับ ทีนี้กรณีที่มันยุ่งยากนะครับ เราสามารถตัดที่ pre ได้เลยนะครับ pre ของผมตัดความถี่ออกได้เลยนะลองดูนะครับ ตัวนี้นะ ตัวเดียวนะ ทีนี้พอมันดิ้นน้อยนะครับผม power ก็ไม่เปลืองกำลังขับ ไม่เปลืองไฟนะครับ ทีนี้ดอกก็ทำงาน ไม่หนักนะครับผมเสียงที่ออกมาก็จะใสจะชัดจะเคลียร์ขึ้นนะครับ ทีนี้ดูชุด sub นะครับ นะครับ sub ปรับความถี่นุ่มแข็งได้นะ นุ่มนะครับ เบสแน่นๆ อันนี้ออกแนวกระแทกหน่อยนะครับ ติดเบสสายเยอะ sub ก็เป็น sub แยกนะครับนะครับ ใครที่กำลังมองหา pre นะครับ ผมเสียงดีๆนะครับ มีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานนะครับ ผมตัวนี้เป็นรุ่นรากหญ้านะครับ ราคา 1,990 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ